มีหลักอยู่ห้าประการ ข้อแรก ห้ามฆ่าสัตว์ตัดชีวิตผู้ใด เพราะมันก็กลัวความตายเหมือนกับเจ้า เมื่อหยุดพรากชีวิต เจ้าจะพบความเจริญและการยอมรับในตัวเองของเจ้าเอง ข้อสอง ห้ามลักทรัพย์ผู้อื่น จงเข้มแข็งมากกว่าที่จะอ่อนแอ ข้อสาม ห้ามทำผิดเรื่องชู้สาว จงซื่อสัตย์ต่อภรรยาของตนเอง ข้อสี่ ห้ามพูดปดมดเท็จ จงอย่าพูดอะไรที่เสนอความจริงที่ต่างออกไป ข้อห้า ห้ามเสพติดของมึนเมาทั้งหลาย หนทางของข้าง่ายแค่นี้ แต่ทำได้ยากนะ